มันฮอดเวลาแล้วได๋พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วได๋ท่านผู้ชม
เด้นะเกลือเฮ้ย เกลือมา
พร้อมกิน พร้อมเสิร์ฟ เสียดายกินข้าวอิ่ม <laughs>
ชิมแป้งนัว
ระวังไฟ
ลุงอ้วน เอาถ้วยมาใส่
รู้ไหม ชิมแป้งนัว
ไปปลา
เอาอะ เค็ม
เค็มบ่คือขึ้นตา
โอ้ย ไผ
จางแป้งนัว
โดนนาน
ขอกินแป้งนัว
โทรศัพท์นะ โอ้ย หมู่ถามอยู่โทรศัพท์ไผดัง โทรศัพท์ไผดัง เจ้าของหาบ่ปาก
เป็นอะไรนะ ตักมาดู ตักมา
ต้องซิม อีกรอบ ก่อนพุ่น
จะเพิ่มหยังลงไปสินี่
บ่
มันก็เพิ่มอย่างละหน่อยนั่นแหละ
เพิ่มลงไปเบิดแล้ว
แต่ข่อยบ่ได้เพิ่มเกลือเด้อ
เพิ่มแต่
บ่ได้เพิ่มกะทิ
มันแซ่บ
ใช่ไหม
เพิ่มแต่แนวมันแซ่บ
กะทิมันเหลืออยู่สองกล่อง แล้วบ่ใส่กัน มันใส่กะทิแล้วมันก็สิเข้มขึ้นอีก กะทิมันแบบมันเหลือสี่กล่อง ใส่หม้อละสองก็เลยบ่ใส่เพิ่ม
กินกับข้าวแล้วนี่
ใส่กะทิหน่อยมันก็
ว่ามันอยากใส่ตัวนี้
ปลาบ่อยาก
ปานใด
พอดี เออ เนื้อปลามันน้อย อันนี้มันมีแต่กระเทียมกับหอมนี่แหละบักหลายนะ กระซาม
ปลามันตัวน้อยแค่นั้น
ปลาน้อยเดียวนึง
เข้มข้นแล้ว
พอดีบ่เอามา แซ่บ ชิมนะแม่มากิน
เอาใส่เส้นมาโลด
เพิ่มกะทิมันสิเข้ม
เด้เส้น
ก็แม่นหั่นแหละ
เหลือซองแล้วก็บ่อยากนั่น
ย่างไปย่างมาจักสองรอบก่อนเด้อ
แต่ว่าคันเพิ่มกะทิแล้วมันสิเข้มข้นขึ้นกว่าเก่า
คันสิเพิ่ม
แต่
เกินบ่
เพราะมันเหลือสี่ไว้สอง
เพื่อความแซ่บ
เฮาสิตักใส่ถุงยาง
แล้ว
มันอยากใส่เนื้อปลามันก็ อันนี้ว่าใส่เนื้อปลาหลาย ตัวนั้นมันสิใส่หม้อนะ
อย่าไปก้มอยู่ใกล้แล้ว โอ้ย จะแม่นเด้ มันกระเด็นถืกกระเจ็บอยู่เลยนะ ค่ำแล้วพี่น้อง
เบิดบ่
บ่เฮ้ย บ่ ใส่บ่เบิด เขาใส่เบิดก็เข้มข้นเกินอีกแล้วบัดนี้
โอ้ย หล่นแปะแปะแปะ
นี่เด้อ้าย เฮาสิเฮาตักใส่เฮาแน่นี่ เฮาสิใส่ถุง
ใส่ถุงแน่ แล้วก็ใส่กระซ้ำแน่เด้อนะ แบ่งไว้ มันมีกระซ้ำอยู่ คือบ่ใส่กระซ้ำวะ กระซ้ำกะว่างอันนี้นะนี่
มันสิไว้ยากอะ
มันสิระวังยากไปไว้เห็นไว้นี่ ถ้าใส่ถุงแค่นี้แบบ
เฮาได้มัด
มันมัดแล้ว
ไป
เอิ้นเขาเจ้ามากินนะแม่อีเอื้อย น้ำข้าวปุ้นแล้วเลยเด้อน้ำข้าวปุ้น มากินข้าวปุ้นเด้อ
พูดบ่ได้
ไปหกขวดหกขวด
อ้าว <laughs>
หาเนี่ยนาง
กินบ่ได้อิ่มแล้วว่าซั่น
กระยาบ่เห็นแล้วกระยาอย่าไปค้นมัน เว้นแล้วก็ย่า
น้ำข้าวปุ้นเสร็จแล้วเธอ
ยินยินยิน เอาเลยไว้แน่นี่
อือฮ้อน ยังอ้าวอยู่คือเก่า
ว่าแต่ว่าน้ำยาดางนะยา
นี่ หาใหม่มัน
น่ะเห็นบ่เลาได้จานมันละเจ้นะ เลาไปสิสอบ่ มากินให้แหน่ข้าวปุ้นนั่นเฮ็ดน้ำแล้วแล้วนี่อยากรู้เด้
แซ่บมันแซ่บบ่
เอาอ้วนเอาอ้วนเอาอ้วน
ยังบ่ว่า
ส่ำพอ ส่ำพอจั่งมายืนเฝ้าหม้อ โอ้ย
บ่เห็นหมองไปเอาบ่
บ่ได้แท้อยากกินข้าวปุ้น
เอาน้ำหน่อยหรือน้ำลาย
พอเด้อ
เน้นแน่เลยเน้นน้ำ
ไม่ใช่จ่องใหญ่ตัวหนึ่งนะ
โห ตาเหลือกตาลาน
ใหญ่ตัวหนึ่งใหญ่ปลาหมกไปหามาเองลูก
บ่จ่องที่
หาจองมาเนี่ยปลาหมก
อ๋อคือใหญ่เลยตัวนั้น คือเส้นใหญ่เลย
ชอบใหญ่ๆบ่แม่นบ่
เต็มคำ
บ่ได้
คนมากใหญ่
<laughs>
ง่ายก็จะง่ายเด้อ
แนวใหญ่ก็จะใหญ่เด้อมากเนาะ
อ้าว
แนวใหญ่ก็จังง่ายแนวน้อยจังน้อย
บ่มักแต่ทงเงินใหญ่ ทงเงินใหญ่เขามาก ตัวเงินใหญ่มากก็บ่มีเงินก็สิมากบ่ทงใหญ่ซื่อๆมัน
เดี๋ยวก่อนอ้วน
คงแต่ใหญ่จะทงบ่
ต้องมีเงินกับทงเงินเนาะ
โอ้ย
นี่ ใส่เส้นเข้าไปแล้วก็ พากันคอมเมนต์ออกมาว่าเป็นแนวใดแนวใด
แซ่บ
บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บโลด
เบิ่งหน้าตาก็แซ่บ เบิ่งหน้าตาก็แซ่บแหละ
เฮ้ย
น่ะ
มากินเด้อมากินเด้อ
เฮ็ดบ่กินแล้วเขาให้เด้อ
เห็นแล้วบ่กินฮ้ายเด้อนี่
เฮ้ยบ่รอดเฮ้ย
บ่รอดบ่
บ่รอดบ่รอด
มึงได้สิรอดค่ะ
โตต้องเอา หลาย
ไปกินแล้วคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
นี่อันนี้ครับบ่ทันล่าเด้ออันนี้แช่น้ำเกลืออยู่
อุ้ย ไปยานะ
น้ำมันจะแดงครับ
น้ำเป็นจะแซ่บเนาะ
ของตัวเองมากแค่นี้
บ่ได้เผ็ดได้เจ๊
เฮ็ดเฮ็ดบ่
พอดี คันอยากเผ็ดแล้วเด้อมักพริกดิบข้อยเห็นอยู่ทางนั้น
บ่ถามเฮาก็ได้เด้อป้า
อยากกินบ่เบิด
เฮาบ่ฮู้แหมหากมันยังอยู่กับอีตู้น่ะเจ้าเขาสิไว้ใส่
ไผเพชรนะ
โอ้ยอย่าคือหลายอ้วน
ลูกหล่า ลูกหล่าเพชรว่าซั่น
แท้ๆมันร้อน
อันขายจะสิได้เท่าไรโลดนี่ เพชรฮ้อนทางเอาเด้อ
มันบ่ได้เผ็ดพอดี ตวนถามเขาเจ้าดูผู้ใดสิกินข้าวปุ้นน่ะตวนเอาข้าวปุ้นไปเสิร์ฟเขาเจ้าแหน่
นี่
ตวน
เพิ่นบางหนึ่งก็คือสิ
กินบ่กระปุ่น
ตัวเอาข้าวปุ้นไปเสิร์ฟเขาเจ้าแหน่
พี่เอาอันถ้วยมาให้นี่นะ
เอาอย่างเขาเจ้าบ่กล้ามาเอา <laughs>
เขายังหมดแล้ว
เอา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดพ่อ
เฮ็ดพักผ่อนได้น้ำกินหลายเด้อ จ
เอาไว้ๆเด้อเฮ้ย
ัก
อืมอลังการ
มาขอปีแน่นี่
คักเนาะเจ๊ตักเอาแต่ลูกชิ้นเนาะ
บ่กินหลาย
จนสวดถ้วย
ไขมัน
เอาบักทั่วนะเคยมีบ่บักทั่ว
ทั่วไปต้ม
ฟ้าวกินแล้วฟ้าวเว้าสู่ฟังแหน่มันเป็นจั่งใด
กะล่ำบ่มักปานใดเนาะมันแข็งกะล่ำแหละนะ
มันได้มันแข็งกะล่ำแหละนะ
ถ้ามันบ่แซ่บแล้วบอกว่าบ่แซ่บโลดเด้อจั่งสิได้เพิ่มแป้งนัวอีกนี่
ก็ยังบ่อยากเทิงเท่าใด
ไอ้นี่เอาถ้วยนี่
ป๊า
บ่กินหลายก็ยังว่า
แคท ปานนั้นคนย้านแป้งนัวแล้วว่าแป้งนัวบ่ถึงมึงดูนี่ ยังบ่ได้ถึงว่าซั้น
แซ่บแซ่บ
โอ้ยเจ้าจะไปใส่เนาะได้เนี่ยเอา
แซ่บอีหลีรอบ่แม่นว่า
เป็นแต่แหละอยู่
บ่กินหลายก็ยังว่า
ค่อยนี่นะลูกมึงมาหยังนะ
ใช้เอา
ที่จับมันโอ้ยเอามีดมาปาดออกเลย พอกินพอน
มันคือลูกลายแต่แห่อยู่เนอะ
<laughs>
อ้าว คนดุกดกนั่นน่ะนะดุกดก
จานหนึ่งมันหลายโพด
พอแล้ว
โอ้ยมันหลายโพด
แบ่งเอา
โดย
ถึงเนาะ คน
อ้าวกับบ่ฮู้ตัวเนาะ
คนอยู่ทางไหนเด้บาดนี้มันโยมค้ามมันบ่ลูกไอ้พ่นนะ
มันหลายโพดเออ
คุณไอ้พ่นโยมค้ามคุณลูกเนี่ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปเลยคุณลูก
กินบ่ข้าวปุ้นนี่แม่สิเฮ็ดให้
ระวังหัวโดนนี่แหละ
กินอยู่ข้าวปุ้นนี่ลูกนี่
ยับออกมายับตังออกมา
มันอย่าไปนั่งเฮือนเด้อคันเห็นน่ะโยมค้ามนะ
กินอยู่บ่
ยับตังออกมาก่อน
ลูกเด้อ บักห้ามมือไปมือไป
เอา
ว่าอุ้ย
โอ้ยความโลดความโลด
เอาใส่นะป้าโอ้ยเอาใส่ให้แน่
ความก็บ่ว่าหยัง
เอาแต่แหละ
อุ้ย
เอากินให้หลายแต่แหละ
อันหม้อตัวนี้ต้องยกขึ้น น้ำมันพาเดดฮ้อนเด้อตัวเนี้ย
อีเอื้อยไปไหมไปยกเอื้อย
เอาลูกขึ้นไปเนี่ยโอ้ย
เอื้อยยกหม้อแหน่
มันแห้งแดดไปแล้วเดี๋ยวนี้นะ
หิวกับปูน
เต้ โอ้ยตายเลย
นั่นอยากข้าวปุ้นเลย
อยากกระปุ้นดูเขาว่าอยากกินกระปุ้นแซ่บ อันเอาเยื่อให้แน่ เอาแบบไหนเอาแบบปูน
มึงก็เอาฟืนใส่
อ้าว
มาน้ำล้างอันลูกชิ้นเบิด
บ่เบิด
โอ้ยอยากได้ปีเด้อ
ตัวบ่มีแนว
เฮ้ยมื้อนี้นะเฮ้ย
โอ้
บ่อยากว่าผู้ใดงวดเฮ้ย
หอนเลย
เพิ่นอันลูกเคยเป็นไงยังไง ผัวนางแว่นเฮ้ย
เออ
เสียง
ว่าก็ว่ากรรมการเลี้ยงว่าก็บ่เลี้ยงมึงนะยังกูเลี้ยงให้เด้อมากูจะไปบอกพ่อเนี่ย ปั่นประกาศด้วยมันจะขึ้นรถมาแล้วก็นั่งเงี้ยอยู่ว่ามา ให้คนเห็นเด้อ ให้คนเด้อเฮ้ย
อย่าเฮ็ด แซ่บบ่
บ่เผ็ดบ่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาซัดเอา เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
เด็กน้อยน่ะสิเผ็ด คันเคยกินเผ็ดก็บ่เผ็ดดอก เผ็ด พู้นไปเอาน้ำเย็นพู้นมาให้กิน
นี่เด้นี่น้ำ เอาตัวนี้บ่
พี่น้องป้องปายคนเริ่มหลายแล้วพี่น้อง
อย่าลายเด้อ
อิหยังอันนี้นะ
หน้าถ้วยใหญ่อยู่ในหันน่ะ
ตักดีๆเด้อตักดีๆเด้อ
ซีม มีเยอะ
ไม่อยากกินเลยมึง
พอจะกลับมันได้ใส่ หอมอีตู้อีแกะมันก็บอก
ซี้นก็แสดงว่าหลายเติบอยู่เนาะ ซอยยังบ่ได้แล้วอยู่ มีแต่เฮ็ดแบบลาบขาวเอา
นี่มันบ่พอกินฮะเอาบ่วงไว้
ลาบสุก มันขาดยังบัดนี้
บ่มันคุยคนละตู้ เอาว่าอีหลีนี่ มันยังอยู่นะหักจะเขาสิไว้ใส่ ประบันเอาพูดแล้วแล้วนี่
มากินข้าวปุ้นเด้อมากินข้าวปุ้นเด้อ
ใส่ตอนมันอยากจาง ถ้าบ่ได้กินจางก็พอดี
ปลาตกว่ามันเค็มแล้วนะมันเนาะ
โอ้ยมึงก็อย่าสุเกินไร
แม่นละทำบ่ได้ใส่ตอนนะ
เอ้ยนก มันไปหาถ้วยแล้วมันบ่มีถ้วยใหญ่กินมากินมาเอ้ยนกเบิ่ง หมอน้ำข้าวปุ้น
แต่ว่ายอมรับในความสามัคคีของชาวบ้านพี่น้อง เนาะ ยอมรับเลยเราเห็นรายงานแล้วบ้านหนองหอยปังนี่ เขาเจ้าช่วยกันอีหลีหลอเดะ หมายถึงอั่น แม่หญิงน่ะพี่น้องแม่หญิงช่วยกัน ซอยซี้นบ้านเราน่ะสิมีแต่ผู้ชายนะซอย ทางนี้มีแต่แม่หญิงเดะซอย
ถ้วยคือน้อยถ้าน้อยถ้วยนะโอ้ยหันเด้น่ะป้าเอื้อยพาเจ้าเห็นนะเห็นอยู่ ร้านตกเด้อปู่พากันนั่งปิดหลังใส่น่ะ
เออบักไก่น้อย ไปไสอะนะ เดี๋ยวกูสิถ่ายลงต่อต่อก่อน อย่าฟ้าวเด้อ
กินไหน
เพราะว่า FC มึงคิดฮอด แต่หนาวมึงอย่าฟ้าวเอาคำให้ นะ บ่ต้องเอาหลายวิดอก
อุ้ยมันตากบ่ได้ มันต้องมือลิงมือเขียบ
เอาถอดกูยังบ่ทันกดเลยนี่
มันตักบ่ได้ โอเคค่ะ
อืมแซ่บๆค่ะ เตรียมมาถูบหลังนะเจ๊ น้ำนะ มันบ่ทันก็คือสิกินกะทินี่แหละลงไป แซ่บไหมคะ
แซ่บค่ะ อันนี้คือรองท้องค่ะ
ลองท้อง ลองท้อง
ถ้ากินบางนาเดี๋ยวสิบ่จบ
พี่ขอลืมบอก โอ้ กูเมื่อยนะมึงเด็ก